สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เปลี่ยนสถานที่กันบ้างเป็นไงเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยจากข้างบนลงล่าง <laughs> โหหน้าขาววิวใกล้ๆดิ สวยไหมคะถามลูกค้าดิ <laughs> อ้าวมาเรามารีวิว สินค้างานเทพๆกันบ้างดีกว่าวันนี้เปิด ระวังระวังระวัง เดี๋ยวมีอะไรที่มาใหม่ๆบ้างนะครับนี่มาดูนี่ก่อนเลย
บ้าน
นี่อันนี้ หูเบาะสแตนเลสนี่ฮะเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ของแท้เนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ช่างยศเขาเลยผลิตตัวเนี้ยขึ้นมาขึ้นรูปขึ้นมาใหม่เลยนะครับ มีหูเบาะนะครับ นี่มีสลักเบาะขายแยกกันนะครับ สินค้า rare item เนี่ยตัวนี้ จะมีอะไรอีกมาดูสิ งานเทพๆให้ลูกค้าดูหน่อยอันนั้นไม่ต้องเอาแต่น็อตพอ นี่หางปลาเทพนะครับ นี่ สวยงาม มีแบบสั้นแล้วก็แบบยาวดูนะฮะ นี่สวยงามสวยงาม เทพแน่นอนนะช่างยศน็อตเลสนะ แล้วก็มีอีกหลากหลายนะครับนี่น็อตต่างๆมันจะเป็น น็อตอะไรนี่อะไรน็อตอะไร น็อตชุดสี หยิบมาให้ดูเลยหยิบมาทีละอย่าง มีอะไรอ่ะอันนี้น็อต บุตก้านะครับ
นี่ด้วยไหม
แกนล้อก็มี อยากจะได้อะไรก็สอบถามได้นะครับ มีน็อตอะไรน็อตแข้งก็มีน็อตแข้งเนี่ย
นี่
นี่แหละ อ๋อนี่ปิดน้ำมันเครื่องก็มีนะครับ
นี่อะไรอันนี้เหรอ
นี่ปิดมาร์กจานไฟนะฮะ นี่อะไร
ไม่รู้
ไม่ออกเจริญแล้ว
แต่
น็อตปิดสเปรย์นะครับ
ตัวหนูเขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อลายมือพ่อเขียนไม่ขาดไม่ค่อยออกหรอกลูก ก็มีอีกหลากๆหลายๆนะครับมี ตรงนี้ก็มีตรงนี้ ปิดคงปิดแคมมีหมดนะครับฝาวาล์วก็มีนะครับ มา โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็สอบถามมาได้ที่พนักงานนะครับหรืออาจจะโทรสอบถามผมโดยตรงก็ได้นะครับที่ 0868844229 ครับผมมาสวัสดีลูกค้าก่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย
บายสวัสดีครับ